ต้มปลานิลใส่ใบผักติ้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เอาเมนูแซ่บๆมาเสิร์ฟทุกคนแล้วนะจ๊ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ปากแดงนะจ๊ะ นอนดึกทุกวันหน้าโทรมมาก ตาเป็นหมีแพนด้า วันนี้ป้าเล็กก็พามากินปลาเหมือนเดิมนะคะ ป้าเล็กอยากจะบอกว่ามันลดได้จริงๆนะคะ จากที่ป้าเล็กกินมาสัปดาห์กว่าต่อเนื่องนะคะ น้ำหนักลดไปสองกิโลค่ะ ให้ดูนะคะ พุงหายค่ะ เราเรามากินปลากันต่อนะคะ เพื่อนๆหลายๆบ้านนะคะ หาปลาได้เยอะแยะทุกวันทุกวัน ถ้าทำกินแบบเดิมๆมันก็เบื่อนะคะ มาหาเมนูใหม่ๆในช่องป้าเล็กเนาะ ก่อนจะไปดูวิธีการทำเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ หรือว่ากด ซับสไครบ์ อย่างที่เขาว่ากันนะคะ กดไลค์นะคะ ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกกำลังใจเนาะ ป้าเล็กดูคลิปของทุกคนนะคะ ช่วงเวลาที่ป้าเล็กเตรียม ป้าเล็กจะไม่ไปเฝ้าไลฟ์สดใครนะคะ ตอนเช้าตื่นมาทำอาหารให้ทุกคนในบ้านที่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็คือก็จะดูจะใช้เครื่องนี้นะคะ ดูของทุกคน ทยอยดูทุกบ้านที่เด้งมานะคะ เสร็จแล้วในระหว่างที่การเตรียมจะทำคลิปป้าเล็กก็จะดูไปตลอดนะคะ กว่าที่ป้าเล็กจะทำเตรียมทุกอย่างเสร็จ เพราะฉะนั้นจะไม่เฝ้าไลฟ์ใครนะคะ ช่วงเช้า เพราะว่าการเฝ้าไลฟ์อ่ะมันจะเราจะต้องไปอ่านคอมเมนต์นะคะ เราจะต้องพิมพ์แต่เราดูคลิป เราไม่ต้องอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ เราแค่พิมพ์คอมเมนต์ตอนคลิปจบ เพราะว่าเราดูจบเราก็จะรู้ใช่ไหมคะ ในคลิปนั้นเขาทำอะไร แล้วเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศทุกวันที่สำคัญ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนทั้งต่างประเทศและในประเทศทุกวันนะคะ ไปดูเพื่อนเขาทำอะไรกัน เพื่อนๆเวลาดูคลิปก็อย่าข้ามนะคะ เพราะว่ามันคือกำลังใจของเพื่อนทุกคนนะคะ แล้วมันก็ช่วยเพิ่มเวลาให้เพื่อนที่เขาไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะคะ เราไปทำกันเลยนะคะ พูดเยอะแล้วสองนาทีแล้วเนี่ย วันนี้ป้าเล็กจะต้มปลานิลอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นต้มปลานิลใส่ใบผักติ้วนะคะป้าเล็กไปเก็บมาจากหลังบ้านเนาะ ปลูกไว้หนึ่งต้นค่ะ ส่วนประกอบของป้าเล็กนะคะ ปลานิล ใบผักติ้วนะคะ ผักติ้วแต่ภาคกลางเรียกว่าแต้วนะคะ แล้วก็พริกคั่วไว้นะคะ เอาไว้บี้โรยข้างหน้านะคะ ตอนที่เราต้มเสร็จแล้ว พริกแดงเอาไว้ตำใส่ค่ะ เพิ่มรสชาติ หอมแดงกระเทียมนิดหน่อยนะคะ จะเน้นหอมเยอะกว่ากระเทียมเนาะ มะนาว มะนาว ข่า ตะไคร้นะคะ มะเขือเทศ ใบมะกรูดนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะโดนตู้ตู้เย็นลวก ไหม้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำปลานะคะ ในระหว่างที่ป้าเล็กเตรียมเครื่องเอาไว้ทำคลิปนะคะก็จะดูคลิปของเพื่อนๆไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา จะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนครบนะคะ แล้วก็เตรียมต้มน้ำไว้พร้อม รอเดือดค่ะ น้ำเปล่านะคะยังไม่ได้ปรุงนะคะ ป้าเล็กจะเอาแต่เนื้อต้มนะคะ จะไม่เอาก้างต้มด้วยค่ะจะเอาก้างไว้ทอดกินกับส้มตำนะคะเมนูโปรดนะคะก้างทอดกินกับส้มตำ หั่นชิ้นโตๆนะคะเราเอาไปต้มเนาะเอาชิ้นโตๆนิดนึงนะคะ โตกว่าทุกเมนูนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลยนะคะข่าตะไคร้ มะเขือเทศ หอมแดงแล้วใส่ลงไปเลยนะคะ เครื่องของเรานะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็ปิดฝา เพิ่มไฟให้เดือดเลยนะคะแล้วค่อยปรุงนะ กลิ่นเครื่องเทศหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วป้าเล็กก็จะใส่ ใส่ใบมะกรูดเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดเสร็จป้าเล็กก็จะปรุงรสแล้วนะคะเดี๋ยวใส่หัวหัวปลาลงไปก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่งทัพพีนะคะเต็มๆเลย เกลือตัดรสนะคะเกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะ แล้วป้าเล็กก็จะใส่ใบผักติ้วลงไปเลยนะคะเพราะว่า น้ำเปรี้ยวเขาจะได้ออกนะคะอย่าใส่มะนาวเยอะนะคะถ้าต้มใส่ใบผักติ้ว ถ้าเราใส่ทีหลังน่ะน้ำเปรี้ยวเขายังไม่ทันออก พอมันเย็นแล้วมันจะเปรี้ยวเพิ่มนะคะป้าเล็กก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่าใส่เขาลงไปก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อปลา เพราะว่าเนื้อปลาของเราอ่ะจะสุกง่ายมากๆ แค่ลงไปก็สุกแล้ว เรายังไม่ต้องรีบใส่ปลานะคะ แต่หัวปลาเราเราต้องการน้ำซุปของเขานะคะ ก็เลยใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวป้าเล็กขอเคี่ยวหัวปลาแป๊บนึงนะคะ หัวปลาสุกแล้วนะคะป้าเล็กขอชิมก่อนเนาะ ขอเพิ่มน้ำปลานิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน เพราะว่าของป้าเล็กอะทำกับข้าวป้าเล็กจะชิมทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะตวงหรือไม่ตวง ยกเว้นทำเบเกอรี่นะคะ ที่ป้าเล็กไม่ได้ชิม ถ้าเป็นขนมไทยเป็นเป็นกับข้าวป้าเล็กจะชิมหมดค่ะ อีกนิดนึง เท่ากับเพิ่มน้ำปลาไปประมาณสองช้อนชานะคะ เสร็จแล้วป้าเล็กจะบีบมะนาวแล้วนะคะ มันก็มีความเปรี้ยวออกมานิดๆแล้ว ได้แล้วค่ะ เปรี้ยวพอแล้ว ป้าเล็กก็จะเร่งไฟขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาเนื้อปลาทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้แป๊บนะคะ เนื้อปลาสุกแล้ว ทีนี้ก็ พริกนะคะที่เราเตรียมไว้ บี้เลยค่ะ บี้ลงไปเลยนะคะ จะทำให้ต้มของเรานะคะหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใบผักค่ะที่เตรียมไว้โรยลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะต้มปลา ต้มปลานิลใบผักติ้วนะคะ เนื้อปลาขาวๆอยากจะบอกว่าแซ่บเวอร์มากเลยนะคะ